เชียงใหม่ ep หนึ่งเรากำลังจะเดินทางไปที่สนามบินดอนเมือง ให้เพื่อนไปส่งนะ ถ้าจะฝากรถไว้มันก็จะแพง ถึงแล้วสนามบินดอนเมือง เอาขึ้นสายนกแอร์นะ จะเดินไปขึ้นล็อกสิบสี่ สิบห้า ไปถึงเราก็ต้องโหลดกระเป๋าก่อน แต่ว่าตั๋วเราซื้อออนไลน์มาแล้ว ที่โหลดกระเป๋าเขาก็ให้เราถ่ายรูปเช็คอินด้วยนะ พอโหลดกระเป๋าเสร็จเราก็ขึ้นไปหาอะไรกินที่ชั้นสี่ ขึ้นบันไดเลื่อนหาชั้นสี่ไม่ยากเลย พอถึงศูนย์อาหารที่ชั้นสี่เราก็ต้องแลกคูปองก่อนนะ
ถึงชั้นสี่แล้วค่ะทุกคนเราก็กินเป็นข้าวไข่เจียวนะคะ แล้วก็มีต้มยำปลาดอลลี่ส่วนแฟนเราก็กินเป็นข้าวผัดกะเพราค่ะมีไข่ดาวด้วย ใครชอบกินข้าวไข่เจียวแล้วมีพริกน้ำปลาแบบนี้บ้าง เราชอบมากเลยมันเผ็ดสะใจดี นี่ค่ะ แฟนเรากินผัดกะเพราหมู แล้วก็มีไข่ดาวด้วย ตอนนี้เราก็ถ่ายด้วยกล้องคาเมล่านะคะของ Insta สามหกศูนย์ Go Ultra ค่ะ ตัวนี้เพิ่งถอยมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็น vlog แบบนี้บ่อยๆค่ะ เสร็จแล้วก็ขึ้นมานะคะ ข้างบนนะคะ เราก็จะมาเช็คอินค่ะ แล้วก็รอเขาเรียกนะคะ ก็จะอยู่ที่โซนสามค่ะ ก็จะขึ้นสายการบิน gate สี่สิบห้า นะคะทุกคนอ่ะเสร็จแล้วก็ขึ้นเครื่องบินกันเลยจ้า นี่เป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของเรานะคะ ทุกคนก็คือตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะพี่เขาก็จะอธิบายการใส่ชูชีพ การใส่เข็มขัดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่เชียงใหม่ค่ะทุกคน จะบอกว่าขึ้นเครื่องบินอ่ะ มันไม่ได้เวียนหัวนะทุกคนแต่ว่าหูอื้อมาก
เหมือนว่ายิ่งสูงแรงดันมันก็ยิ่งสูงนะคะทุกคน
ยิ่งสูงก็ยิ่งหูดับนะคะก็ถึงแล้วจ้าเราก็จะมาเอากระเป๋าที่เราโหลดไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เรียกโบค่ะทุกคนโหลดแอปโบไว้นะคะ ก็คือใช้งานง่ายมากๆเลย พี่โบของเราก็มาแล้วค่ะทุกคนแล้วเราก็ไปเช็คอินกันที่โรงแรมซีรูมเอ็กต้าค่ะทุกคนก็อยู่ใกล้ๆกับสนามบินเชียงใหม่นะคะ เก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเราก็เรียกโบออกมาอีกที่หนึ่งค่ะทุกคนก็จะเป็นประตูช้างเผือกนะคะ ทุกคนที่นี่ก็ยังมีอาหารขายอยู่นะ ก็เลยไปได้เครปกินค่ะทุกคน อันนี้เป็นนูเทลล่ากล้วยหอมนะคะ ห้าสิบ บาททุกคนไม่แพงเลยค่ะ ทุกคนเท่ากับที่บ้านเราเลยนะคะ ก็ซื้อเครปกล้วยหอมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเดินไปหาอะไรกินนะคะ ก็ได้มากินร้านนี้เลยค่ะ ทุกคนมีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ข้าวแล้วเราก็สั่งเบียร์มากินด้วยค่ะ กินไปกินมาเออสามขวดพอดีนี่แค่มาเยือนวันแรกนะ แล้วอากาศหนาวมากทุกคนอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเลยแฟนเรามันก็สั่งเป็นปลาหมึกย่างนะคะ
นี่
ทุกคน แล้วก็มีผัดกะหล่ำปีผัดน้ำปลาด้วยค่ะ คือวันนี้แบบว่าไม่ได้กินผักเลยนะ เออ ก็ขอกินผัดกะหล่ำปีผัดน้ำปลาซะหน่อยผัวเมียชนแก้วกันไปหนึ่งแมตช์จ้า เสร็จแล้วก็เรียกโบกลับมาเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็คือห้องพักที่เราพักนะคะ ทุกคนชื่อว่าซีรูมเอ็กต้านะคะ
ชื่อ
ในราคาประมาณ ห้าร้อย ค่ะ ก็เป็นห้องธรรมดานะคะ ทุกคน วันนี้ก็ลาไปก่อน แล้วก็จะกินไฟเบอร์ก่อนนอนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ม่อนแจ่มค่ะ บ๊ายบาย